สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อคำทำนาย ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกเหงา รู้สึกเศร้า รู้สึกโดดเดี่ยว จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณผ่านไพ่สองสำรับนี้นะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่สองสำรับนี้ในการดำเนินเรื่องราวในการอ่านนะคะ กับสิ่งต่างๆที่คุณกำลังจะเจอ แล้วก็สิ่งต่างๆที่จักรวาลจะบอกกับคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการรับชม ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดไลค์ และก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นพลังบวกให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เรามารับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณผ่านไพ่นะคะ เราจะมาดูเรื่องราวชีวิตของคุณที่ผ่านมานะ ว่าเรื่องราวชีวิตคุณที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเช่นไรบ้าง คุณพบเจอกับอะไรมาบ้างนะคะ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ ได้ไพ่ Judgment ได้ไพ่อัศวินถ้วยค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ห้าดาบ เรื่องราวชีวิตคุณที่ผ่านมานะ ตัวตนของคุณเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคง มีความชัดเจนในตัวเองนะ คุณอาจจะเป็นคนที่แสดงออกไม่เก่ง นะคะ เป็นคนที่สื่อสารไม่เก่ง เป็นคนที่พูดไม่เก่ง บางคนคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงด้วย นะคะ ไม่ชอบความวุ่นวายกับใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับเรา นะคะ คุณมีพื้นที่ส่วนตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แล้วคุณก็ไม่ชอบในเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบ ถ้าเป็นในเรื่องของการงาน คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ คุณเป็นคนที่ขยัน คุณเป็นคนที่มีความมานะอดทนสูงมาก คุณเป็นคนที่รู้จักเก็บ รู้จักใช้ในเรื่องของการเงิน เป็นคนที่มีการวางแผนในเรื่องของการเงินของตัวเองไว้ค่อนข้างดี เป็นคนที่วางแผนอนาคตตัวเองไว้ค่อนข้างดีด้วยนะคะ ในชีวิตคุณที่ผ่านมา ไพ่ Judgment คุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะ เชื่อในเรื่องของการกระทำ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจึงเป็นคนที่คิดดีทำดี แล้วก็เป็นคนที่ไม่พูดให้ร้ายใคร ไม่คิดร้ายใคร ไม่มีอคติอะไรกับใครนะคะใครจะทำร้ายคุณหรือทำให้คุณเสียใจหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะหรือแม้แต่การโดนเอาเปรียบอะไรใดๆก็แล้วแต่ คุณก็คือจะหลีกเลี่ยงการมีปัญหาคุณไม่อยากมีปัญหากับใครเพียงแต่ว่าถ้าคนไหนที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้จริงจังไม่ได้จริงใจกับเรานะคะหรือคนไหนที่ทำให้เราจะต้องรู้สึกไม่ดี นะรู้สึกอึดอัดในเรื่องใดก็แล้วแต่คุณก็แค่คุณจะพาตัวเองถอยออกมานะคะคุณจะพาตัวเองถอยออกมาคุณจะห่างจากเขา นะคะคุณคือคุณจะใช้ระยะห่างในการพูดคุยกับเขาคุณจะไม่ได้ให้ความสนิทสนมกับเขาซึ่งปกติคุณก็ไม่ใช่คนที่จะให้ความสนิทสนมกับใครง่ายๆอยู่แล้ว ใครดีมาเราดีไปถ้าใครไม่ดีใส่เราเราก็แค่ถอยห่างของเราออกมา คุณเป็นคนที่ไม่ชอบการปะทะ นะคะแต่คุณก็เป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวคุณเองด้วยเช่นกัน ถ้าในเรื่องของ ถ้าในเรื่องของการทำงานเนี่ยถือว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องงานการงานค่อนข้างดีนะ แต่กว่าที่คุณจะประสบความสำเร็จมาได้เนี่ยคุณเป็นคนที่แลกมาด้วยความสามารถ นะคะ คุณเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกตัวเองได้ค่อนข้างดี นะคะภายนอกคุณอ่ะคุณจะเป็นคนที่ดูนิ่งดูสุขุม ถึงแม้ภายในใจคุณจะรู้สึกไม่พอใจอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่แต่คุณจะเก็บความรู้สึกเอาไว้ยังเบื้องลึกในใจคุณ นะคะส่วนถ้าเป็นในเรื่องของความรัก ความรักที่ผ่านมาของคุณเนี่ย คุณก็เคยมีความรักที่ดีมานะ แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ นะคะมันมีปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ทำให้ทุกอย่างจะต้องมีการชะงักลงมีการจบลง เนาะ วันนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคุณอีก ได้ไพ่เด็กถ้วย ได้ไพ่ The Fool ค่ะ ได้ไพ่ The Emperor แล้วก็ได้ไพ่สามดาบนะคะที่ผ่านมาความรักของคุณคุณอาจจะเจอปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ที่หนึ่งเขาไม่ชัดเจน นะคะสองเจอคนเจ้าชู้ นะคะสามความสัมพันธ์ที่มีมือที่สามเข้ามา ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะต้องจบลง คุณจะรู้สึกอยู่ตลอดเวลาเลยนะว่าชีวิตคุณน่ะ เวลาที่คุณจริงใจกับใครเวลาที่คุณให้ใจใครไปแล้วเนี่ย คุณมักจะโดนทำร้ายให้เสียความรู้สึกคุณมักจะโดนทำร้ายให้เสียใจอยู่ตลอดเวลา หลายครั้งที่คุณอาจจะรู้สึกได้ด้วยเนาะว่าคุณทำคุณคนไม่ขึ้น นะคะไม่ว่าจะทำดีกับเขามากมายเพียงใด พอถึงเวลา ถึงเวลาที่เขาไปได้ดี หรือถึงเวลาที่เขาก็เรียกว่าพอเราช่วยเขาดีขึ้นได้เนี่ย แต่สิ่งสุดท้ายที่เราได้ได้รับการตอบแทนมาก็คือ ในเรื่องของการทำให้เราเสียความรู้สึก ทำให้เราเสียใจ แม้แต่ในเรื่องของความรักก็ตาม คุณจะรู้สึกได้ว่าความรักคุณที่ผ่านมาเนี่ย เวลาคุณเปิดใจรักใครทีไรเนี่ย ผิดหวังเสียใจทุกทีเลย นะคะ ทั้งนั้นที่ความสัมพันธ์ในเริ่มแรกมันก็ดูเหมือนจะไปได้ดี ดูเหมือนเขาจะจริงจัง ดูเหมือนเขาจะจริงใจ ดูเหมือนเขาจะชัดเจนกับเรา แต่พอเราเปิดใจให้ไปแล้ว พอเรามีความรู้สึกที่ดีให้ไปแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่าความสัมพันธ์เนี่ยเขาไปมีคนอื่นเฉยเลย นะคะ ทิ้งให้เราต้องอยู่กับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความผิดหวัง แล้วตัวคุณน่ะเวลาผิดหวังเสียใจไม่ว่าจะเรื่องใดก็แล้วแต่ คุณจะเสียใจนานนะ คุณจะเสียใจนานมาก กว่าที่คุณ จะเยียวยาจิตใจตัวเองได้ กว่าที่คุณจะเข้มแข็งกลับขึ้นมาได้ไม่ง่ายเลย และเช่นกันกว่าที่คุณจะให้ใจใครไปก็ไม่ง่ายด้วยเช่นกันนะคะคุณเป็นคนที่เปิดใจให้กับความรักค่อนข้างยาก แต่ถ้าคุณรักใครแล้วเนี่ยคุณให้ใจเขาทั้งหมด นะคะ และอย่างที่บอกเลยว่าพอให้ใจเขาไปทีไรเนี่ย สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือความผิดหวังความเสียใจ การมีประเด็นในเรื่องของมือที่สาม การที่เขาไปมีคนอื่น นะคะ สุดท้ายเราก็ไม่ใช่คนที่เขาเลือกอยู่ดี ไม่ว่าเราจะดีกับเขาแค่ไหน ไม่ว่าความรักระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมาจะดีจะไปได้ดีแค่ไหน แต่สุดท้ายพอเขาเจอคนใหม่ เขาก็ทิ้งเราไป นะคะ เขาก็ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นคุณค่าของเรา ไม่ได้มองเห็นความรักความดีที่เรามีให้กับเขาเลย แล้วไพ่อยากบอกอะไรคุณอีก ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคุณอีก ได้ไพ่เก้าถ้วย จริงๆคุณเป็นคนที่ดูดีนะ คุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากๆ คุณมักจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณหลายครั้งนะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก นะคะ คุณมีคนเข้ามาเรียกมีคนเข้ามาชอบคุณเยอะนะ แต่ตัวคุณเองคุณเป็นคนที่ช่างเลือก คุณไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะ อย่างที่บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่รักคนยาก ถึงแม้คุณจะมีโอกาสเลือกมากมาย มีคนเข้ามามากมายเพียงใดก็ตามนะคะ แต่คุณเลือกคนที่คุณจะให้ใจ คุณเลือกคนที่คุณจะรัก หรือแม้แต่ในเรื่องของเพื่อนฝูง คนรอบข้างคุณก็ตามนะคะ คุณอาจจะมีเพื่อนสนิทแค่ไม่กี่คน คุณไม่อยากมีเพื่อนเยอะเกินนะคะ คุณไม่อยากมีเพื่อนที่ไม่จริงใจ ถ้ามีน้อยแล้วจริงใจ ยังดีกว่ามีเยอะแล้วไม่จริงใจนะคะ เพราะคุณเจอมาเยอะ ก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวคุณเอง ในไพ่ห้าถ้วยค่ะ คุณมีอดีตที่อยู่ในใจคุณ อดีตในเรื่องความรักความผิดหวังความเสียใจที่อยู่ในใจคุณ และนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าคุณมักจะให้ใจคนผิด เนาะ บางคนที่เขาสนใจเราแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ เราก็ไม่ได้สนใจเขา แต่พอเราสนใจใคร เราให้ใจใครปุ๊บ ปรากฏเราให้ใจคนผิดเรื่อยเลยนะคะ พอคนที่เขาจริงใจกับเราเนี่ย เขากลับไม่ได้ใจจากเรา ไอ้คนที่ได้ใจจากเราเนี่ย มักจะเป็นคนที่มาหลอกให้รัก มาทำให้รัก แล้วก็มาทำให้เราเสียใจ ได้ไพ่ควีนถ้วย คุณเป็นคนที่จิตใจดีมาก คุณเป็นคนที่อ่อนโยน คุณเป็นคนที่อ่อนโยน และคุณก็เป็นคนที่อ่อนไหวนะ น้อยใจง่ายนะคะ บางครั้งก็คิดเล็กคิดน้อยได้ค่อนข้างง่ายนะ เรียกว่าเป็นคนที่มีอารมณ์เซนซิทีฟนะคะ แล้วก็ได้ไพ่สามเหรียญนะ ในเรื่องของการงานถือว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลย ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณเป็นคนที่คือไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายในอนาคตของคุณ คุณเป็นคนที่วางแผนอนาคตคุณไว้ค่อนข้างดีมากนะคะ โดยเฉพาะรากฐานทางด้านการเงินและทรัพย์สินของคุณนะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องความรักก็ตาม เวลาคุณรักใคร คุณจะมองถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขา คุณจะคาดหวังถึงอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเลย แต่ที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์คุณกับคนคนนั้น คนที่คุณชอบเนี่ย มันมักจะไปไม่ถึงฝั่งฝันนะ เรามาดูกันต่อนะ จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ได้ไพ่เจ็ดถ้วย ได้ไพ่อัศวินดาบ ได้ไพ่เดอะมูน แล้วก็ได้ไพ่หกไม้นะ จักรวาลอยากจะบอกคุณว่าใช่ชีวิตคุณน่ะ เขาไม่ได้กำหนดมาให้คุณแบบว่า คือจะต้องสมหวังในทุกๆเรื่องไม่ใช่นะคะ ชีวิตคุณน่ะเจอบททดสอบมาค่อนข้างเยอะ คุณเป็นคนที่มีความหวัง คุณเป็นคนที่มีความฝันนะคะ เยอะแยะมากมายเลยแหละนะ แต่สิ่งที่คุณวาดฝัน สิ่งที่คุณวาดหวังเอาไว้อะนานมากกว่าจะได้ กว่าจะได้มากว่าจะเป็นจริงนะคะ คุณต้องต่อสู้ คุณต้องฝ่าฟัน คุณต้องลงมือทำ สำหรับคุณแล้วไม่มีคำว่าฟุกนะคะ บทเรียน บทเรียนชีวิตคุณค่อนข้างเยอะ บททดสอบชีวิตคุณค่อนข้างเยอะ แต่จักรวาลอยากจะบอกคุณว่า เชื่อเถอะว่าปลายทางของคุณนะคะ สดใสสวยงามแน่นอน การประสบความสำเร็จ การเป็นที่ยอมรับ ในเรื่องของความสามารถ ในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือแม้แต่ในเรื่องของความรักก็ตาม กว่าที่คุณจะเจอคนที่ใช่ กว่าที่คุณจะได้เจอความรักที่ดีนะคะ คนที่เขาเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณ คนที่นำพาคุณ คนที่จะนำพาคุณนะคะ ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความเศร้าได้ นะคะ อีกไม่นานคุณจะได้เจอกับเขา เพียงแต่ว่า จักรวาลอยากจะบอกคุณว่าชีวิตคุณอาจจะต้องเจอบททดสอบก่อน นะคะ เจอบททดสอบแล้วคุณจะมีเขาเรียกว่าจะมีชัยในในปลายทาง หรือเขาเรียกว่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขในท้ายที่สุดแล้ว นะคะ บางทีคุณอาจจะมองมองว่าทำไมคนอื่นชีวิตเขาดีจัง ทำไมเราต้องเจออะไรมากมายแบบนี้นะคะ คนอื่นเขาอาจจะดีในตอนต้น แต่คุณจะไปดีในตอนปลายหรือตอนกลาง นะคะเขาเรียกว่ารางวัลของความอดทน รางวัลจากจักรวาลที่ได้มอบให้คุณ หลังจากที่คุณได้ผ่านเรื่องราวความทุกข์ความเศร้าความผิดหวังความเสียใจต่างๆนานามานะ ชีวิตคุณเป็นชีวิตที่อย่างที่บอกนะคะ ลงมือทำเท่านั้น ต้องสู้ต้องลุยเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้ ในสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ คราวนี้เราจะมาดูไพ่ชุดนี้กันต่อนะคะ จักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับจากจักรวาล คุณกำลังจะได้รับสิ่งใดจากจักรวาลนะคะ ได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ ได้ไพ่เดอะมูนค่ะ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาค่ะ ได้ไพ่อัศวินดาบขึ้นมา ได้ไพ่หนึ่งไม้ขึ้นมาค่ะ ได้ไพ่เจ็ดไม้ ได้ไพ่ควีนไม้ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่แปดไม้นะ อย่างที่บอกเลยนะคะว่าชีวิตคุณนะอาจจะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความทุกข์ผ่านความผิดหวัง ผ่านความเศร้าผ่านความเสียใจความรู้สึกโดดเดี่ยวความรู้สึกอ้างว้างนะคะ เรื่องราวต่างๆมากมายเหลือเกินนะคะไพ่เจ็ดไม้นะคะ ชีวิตที่ต้องเจอบททดสอบ นะคะ แต่คุณก็สามารถนำพาตัวเองผ่านมาได้ทุกๆครั้ง นะคะ ความสำเร็จของคุณนะคะ ความสุขของคุณอาจจะต้องแลกมาด้วยหัวใจที่บอบช้ำ อาจจะต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย นะคะ อาจจะต้องแลกมากับอุปสรรคมากมายเหลือเกิน สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่คุณเจอนะคะ จักรวาลอยากจะบอกคุณว่านี่แหละ คือรางวัลชีวิตของคุณ นะคะ ที่คุณจะได้รับความสุขในช่วงปลาย นะคะ คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น นะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นและดีขึ้นมากๆด้วย การเติบโตนะคะ ทางด้านความรู้สึก การเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ นะคะ การที่คุณได้เรียนรู้อะไรต่างๆ จากชีวิตของคุณที่ผ่านมา ทำให้คุณเข้มแข็ง ทำให้คุณมีความมั่นคง ทำให้คุณมีความเด็ดเดี่ยว นะคะ แล้วก็ทำให้คุณมีจิตใจที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าวันข้างหน้าคุณจะเจออะไร จักรวาลอยากจะบอกคุณว่า จิบจิบละนะคะ เพราะที่ผ่านมาน่ะมันหนักละ จากนี้ไปไม่ว่าคุณจะเจออะไรน่ะ มันเหมือนเขาเรียกเหมือนกับมดกัด นะคะ เล็กๆน้อยๆแล้วนะ เรื่องอะไรที่เป็น toxic คุณจะมองข้าม คุณจะไม่ใส่ใจ คนไหนที่เข้ามาแล้วไม่จริงใจ คุณจะไม่ได้เสียเวลาด้วยนะคะ แล้วถ้าเป็นความรักก็ตาม ถ้าเป็นความรักที่ใครเข้ามาแล้วไม่ชัดเจนไม่จริงจังกับคุณ คุณตัดเลย คุณไม่เสียเวลาคุยด้วย คุณไม่เสียเวลาคบด้วย แล้วคุณก็จะไม่ให้ใจใครง่ายๆ นะคะ ไพ่เก้าถ้วย ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่อัศวินดาบนะ คุณกำลังจะมีในเรื่องของความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นด้วย และความรักครั้งนี้นะคะ เขาคนนี้จะเป็นความรักที่มั่นคงจริงจังจริงใจ เป็นความรักที่จักรวาลนำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกัน เป็นความรักที่จะทำให้คุณมีความสุขมีความสมหวัง เป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกของคุณ เป็นคนที่เข้ามาอยู่เคียงข้างคุณ และเขาจะไม่ทำให้คุณต้องโดดเดี่ยว หรือไม่ทำให้คุณจะต้องผิดหวังเสียใจอีกต่อไปนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณค่ะ